พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ฟังนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัวกันนะครับ อึ่งอ่างกับวัว วัวตัวหนึ่งเที่ยวเล็มหญ้าอยู่ตามชายทุ่ง ขณะที่เดินเลียบไปตามคู บังเอิญย่างเท้าไปเหยียบลูกอึ่งอ่างคลอกหนึ่งตายเกือบหมด เหลืออยู่ตัวเดียว ครั้นแม่อึ่งอ่างกลับมาจากหากิน ลูกอึ่งอ่างจึงเล่าให้แม่ฟังว่า แม่แม่เมื่อกี้มีสัตว์อะไรตัวหนึ่ง ใหญ่โตจริงๆ มาเหยียบลูกของแม่ตายหมด รอดอยู่แต่ฉันตัวเดียวเท่านั้น แม่ถามว่า สัตว์อะไรตัวใหญ่หนักหนา ใหญ่เท่านี้ได้ไหม แล้วก็พองตัวขึ้น ลูกตอบว่า มันใหญ่กว่านั้นอีกแม่ แม่อึ่งอ่างก็พองตัวขึ้นอีก แล้วถามลูกว่า เท่านี้ได้ไหม ลูกตอบว่า นั่นก็ยังโตไม่ได้ครึ่งของตัวมันเลยแม่ แม่ได้ฟังดังนั้นมีความขัดเคือง นึกอยู่ในใจว่าไฉนตนจะทำตนตัวโตเท่าเทียมกับสัตว์ใหญ่นั้นไม่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็ค่อยๆเบ่งให้ตัวพองขึ้นทีละน้อยทีละน้อย จนเกินขนาด ท้องแตกตายอยู่กับที่
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัวกันนะครับ ข้อ 1 เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นลำดับแรก คำตอบคือ วัวเหยียบลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมด ข้อ 2 แม่อึ่งอ่างตายเพราะอะไร คำตอบคือ พองตัวจนท้องแตกตาย ข้อ 3 ถ้านักเรียนเป็นลูกอึ่งอ่าง นักเรียนจะรู้สึกอย่างไร คำตอบคือ รู้สึกเสียใจที่ต้องเสียพี่น้องและแม่ ข้อ 4 เรื่องนี้สอนอะไรนักเรียน คำตอบคือ ไม่ทำสิ่งที่เกินความสามารถของตนเองนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระอึจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระอึ คำสระอึที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ 1. อึ่งอ่าง
จึง
ขึ้น ครึ่ง นึกนะครับ
ความรู้เรื่องสระอึ สระอึเป็นสระเสียงสั้น วิธีเขียนสระอึให้ลากเส้นตามลูกศรดังนี้นะครับ เขียนสระอึไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่น หึ หอ อึ หึ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอึไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น คอ รอ อึ คลึ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเรียกว่าตัวสะกด เช่น อ อึ งอ อึง ไม้เอก อึ่ง บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกดด้วย เช่น หอ มอ อึ กอ หมึกนะครับ
นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำสระอึกันนะครับ ยึด สะกดว่า ยอ อึ ดอ ยึด นึก สะกดว่า นอ อึ กอ นึก อึ่ง สะกดว่า อ อึ งอ อึง ไม้เอก อึ่ง หมึก สะกดว่า หอ มอ อึ กอ หมึก ครึ่ง สะกดว่า คอ รอ อึ งอ ครึง ไม้เอก ครึ่ง นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ ลึก คึก ถึง มึน บึง ศึก อึด ทึบ นึ่ง ผึ่ง ผึ้ง หนึบ ขรึม คลึง ครึ้ม รู้สึก นึกถึง ลึกซึ้ง พึ่งพา หูตึง พิลึก ข้าศึก บึ้งตึง อึ่งอ่างร้องอึกกระทึก ตอนดึกนึกถึงน้อง ปลาบึกอยู่น้ำลึก ฝูงผึ้งส่งเสียงหึ่งหึ่ง